กิจกรรมต่าง
โอ้สนุกมากก็ตอนแรกเห็นตั้งแต่แบบว่าแฟนๆเริ่มไปซื้อแบบ Cat Enjoy กันแล้วไปซื้อแบบไปซื้อกันมาเยอะมากไปซื้อกันเป็นกระสอบเลยเรายังสงสัยว่าไปไหนบางคนเขาก็เอาไปให้แมวที่บ้านกินแล้วก็ไปให้แบบบริจาคอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันวันนี้ทุกคนก็โหบรรยากาศเฮฮาไม่น่าเชื่อวันนี้ก็คือพาทุกคนเต้นแอโรบิกที่สามย่านมิตรทาวน์ เออผมก็แบบเออ Amazing เหมือนกันแต่ว่าทุกคนกล้าผมก็กล้า
ๆแล้วเป็นไงบ้างกับของที่แต่ละคนได้ไป standee
อุ้ยผมว่าคุ้มนะวันนี้คือทุกคนมาได้ standee กลับไปคนละหนึ่งตัวคือตัวเท่าผมเลยอ่ะสูงแบบร้อยแปดสิบอ่ะแล้วก็แบบว่าได้ ทอสไปด้วยเขาก็ได้แบบตุ๊กตาเสียงผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
ในเสียงมันพูดว่าอะไรนะ
เออ ผมจำไม่ได้แต่น่าจะเป็นแบบว่า อะไรครับมันมีครับอุ้มมูหน่อยอะไรประมาณนี้เออเราเป็นแมวตุ๊กตาแมวเราก็เลยเล่นเป็นแมวครับ
อย่าง standee พอเขาได้ไประยะเขาดูแลยังไงบ้าง
เอาไปจับแต่งตัวได้เลยครับใครอยากไปทำอะไรทำเลยแต่ว่าแม่ถ้าขอหวยน่าจะไม่ได้
เอาน้ำดงน้ำแดงวางได้ไหม ห้าเจ็ดสี่พัน
มันจะดูน่ากลัวไปมันดูศักดิ์สิทธิ์ไปผมยังอยู่ตรงนี้ผมว่าน้ำแดงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนอีกสักพักนึงแล้วกันนะ
เออแต่ด้วยความที่เราเป็นทาสแมวเรารู้สึกยังไงบ้างกับการดูแลน้องต้องเลือกสรรยังไงผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับน้อง
แมวอ่ะพอเรารักแล้วอ่ะคือเขาป่วยมามัน มันน่ามันน่าเสียใจมากเลยนะเพราะว่าแมวเราอ่ะเคยป่วยเราเป็นแบบ เราเราเห็นเขาป่วยแล้วมันรู้สึกแบบ เศร้าอ่ะ คือการที่เราเราเริ่มดูแลให้น้องแข็งแรงอย่างน้อยการที่มันแข็งแรงมันก็จะป่วยยากแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ดูแลแมวคนที่เลี้ยงแมวทุกคนน่ะไม่อยากให้แมวตัวเองป่วยหรอกแต่ว่ามันเริ่มง่ายๆด้วยแบบว่าการแบบการสร้างภูมิคุ้มกันจริงๆมันเรื่องยิ่งเรื่องของแมวใครเลี้ยงจะรู้เลยพวกลำไส้พวกระบบทางเดินอาหารอะไรพวกนี้มันสำคัญกับแมวมาก
แสดงว่าต้องเลือกอาหารให้เหมาะกับแมว
ใช่ครับคือจะบอกว่าจริงๆ Cat Enjoy คือไม่ได้ไม่ได้แค่แบบมาขายเดียวคือของเขาดีจริงๆไม่งั้นไม่กล้าทำแบบอะไรขนาดนี้แล้วก็เขามีนักโภชนาการที่แบบว่ามาเพื่อพัฒนาสูตรเพื่อน้องแมวโดยเฉพาะอะไร
เราได้ชิมแล้ว
เราได้ชิมแล้ว
ผมเราได้ชิม
ไม่น้องค่ะน้อง
ยัง
น้องเรา
ไม่ใช่เราชิม
อ๋อจริงๆอะผมไม่อยากชอบกินอาหารหมากับอาหารแมวนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบทานปลารสนี้ก็เลยรสนี้เขาเป็นปลาแซลมอน
ปกติเราชอบรสอะไร
อ่า
ถ้าไม่ใช่
ถ้าเป็นถ้าเป็นมันก็จะเป็นรสไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาแปลกๆผมว่ากินอาหารหมาอาหารแมว
มาถึงน้องมาถึงน้องอะชอบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
รสอะไร
เมื่อกี้เราบอกเราก็ชอบกินเหมือนกันแต่เราแค่ไม่ชอบรสปลาแต่ว่าน้องชอบรสปลา
น้องชอบรสปลาแซลมอนแต่ว่าน้อง enjoy มากน้อง enjoy มากอะไรที่เป็นของ Cat Enjoy น้อง enjoy อยู่ จริงแมวไม่เลือกแมวเขากินของเขาอยู่แล้วเขามาตอมๆแต่วัน
เออเราเป็นทาสแมวขนาดไหนตั้งขนาดไหน
ผมว่าไม่ได้ทาสหรอกแต่ผมเลี้ยงน้องแบบเลี้ยงเหมือนเหมือนคนร่วมร่วมห้อง
ร่วมชีวิต
คนร่วมโลกคือพอเราเลี้ยงแบบนั้นอ่ะมันวิธีการฮิวใจของแมวกับหมามันต่างกันเนาะคนที่แบบอยากให้แมวเข้ามายุ่งแมวเขาจะรำคาญ
อ่าเขาจะมีเชิง
แต่ของผมมันเป็น feel แบบว่าผมไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาเขาจะเข้ามาเองแล้วมันเป็นไงตลอดบวกกับการทำงานของเราด้วยที่แบบนานๆนานๆทีออก
อ๋อ
ที่มันจะมีวันหยุดซึ่งมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเขาจะเจอเราอ่ะค่อนข้างเราเขาจะเจอกันเองพอเราเขาเจอเราเขาก็คิดถึงเราก็รู้สึกว่ามัน balance กันแล้วพอดีกันแล้ว
ความความผูกพันมันมีผล
ผมมีผลมีผลกับกับแมวเนี่ยมัน อย่างโน่กับนิวเยียจนมีลูกจนมันแบบมีหลานนะคือเรารักแบบมันมันมีความสุขนะเป็นอีกหนึ่งความสุขในชีวิตเรา
นานเจอทีเขาจำหน้าเราได้ไหม
จำได้จำได้จำได้นิวเยียจำได้แม่นเลยเพราะว่าวิธีการ approach ของคนไม่เหมือนกันเขาจะจำได้ว่าคนนี้แบบนี้คนนี้แบบนี้นอกจากว่าเขาแกล้งจำไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งงอนงอน
จริงเหรอมันมีวิธียังไงอ่ะ
ผมว่าเขาแกล้งคือแบบบางทีเขางอนแมวมันงอนด้วยนะแบบเราไปจับแมวตัวอื่นมากลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เราง้ออย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อน่าจะอยากให้เรารู้นะว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกเลย
เออส่วนแล้วมันอ้อนยังไงบ้างของเราเอง
อุ้ยแมวผมหมอแมวผมแต่ละตัวก็มี character การอ้อนไม่เหมือนกันของผมเนี่ยไลก้าจะเป็นตัวที่อ้อนแบบ อ้อนอ้อนอ้อนที่สุดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผมไลก้าคือเขาจะอ้อนแบบ เรียกก็มาเรียกคือมาแล้วก็ไถ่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 นิวเยียจะให้เกา
อ่า
นิวเยียจะเป็นตัวเมียจะให้เกาส่วนไอหมีไอหมีจะไม่ค่อยอะไรมากมายจะอยู่ข้างๆแต่แต่แต่อย่ามาจับอย่ามายุ่งเยอะแต่เขาจะชอบอยู่ข้างอยู่ใกล้ๆเรา
ยืนเชิงอย่างเดียว
แต่เขาบอกว่าแมวมักจะเหมือนเจ้าของเหมือนเรามาเพราะที่เรามาก็เหมือนหนูเลยนะ
จริงเหรอ
ที่อ้อน
เหมือน
เป็นตัวของตัวเอง
อุ้ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นของผมมันจะอ้อนกว่านี้อีกนะ
อืม
แมวผมอะแมวผมผมไม่ได้เอาแมวมาเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเอาแมวมาออกงาน
เออเอาวันนี้ได้มาเป็น ambassador แล้วอยากส่งต่อยังไงให้กับคนรักแมวแล้วก็แฟนบ้าง
ก็อีกรอบนึงแล้วกันเพราะว่า เอ่อ Cat Enjoy ครับทุกคนเป็นสูตรที่พัฒนามาแบบว่ามีมีระบบสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยทั้งสามอย่างเลยนะครับลำไส้ขนสวยผิวแข็งแรงอะไรแบบนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน สิ่งที่ดีอะมันเหมือนเวลาเราเลือกกินอาหารถ้าเราเลือกกินอาหารได้ก็คงอยากกินอาหารดีๆเนาะแต่ว่าน้องแมวเขา เขาเลือกไม่ได้มันอยู่ที่เจ้าของเพราะฉะนั้นใครที่แบบเลี้ยงแมว Cat Enjoy เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทางเวทโคก็คือมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเราก็มั่นใจได้เลยว่าของดีแน่นอนแมวแข็งแรงทุกคนมีจิตใจที่ร่าเริงอย่าลืมซื้อ Cat Enjoy ครับ
อ่าเป็นไงบ้างซีรีส์ในเรื่องเราเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมดูร้อนร้อนร้อนทุก อี พี เลย
เมื่อวานดู อี พีหก
เออ
โอ้โหแบบ
เอออากาศมันร้อนทุก อี พี เลยเนอะ
เมื่อวาน อี พี หก ไม่ไหวมากก็คือเขาบอกกันเลยว่าเกมรักลวงใช่ไหม
อืม
เกมอ่ะหนึ่งถึง อี พี สี่ หนึ่งถึง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อี พีห้า
อ่า
รัก อี พี หก ครึ่งเดียว
อ่า
ที่เหลือลวงหมดเลย
ลวงแต่
ลวง
ใช่
เต็มใจให้โดน
ยังไงคะ
ต้องดูต้องดูแต่คือแบบเขาร้องไห้กันใหญ่เลยคือเออมันมันสะใจเหมือนกันนะเราดูแล้วเรายังแบบเรายังหน่วงเรายังรู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
หลอกเออเป็นยังไง
เออต้องยอมใจทีมเขียนบทช่องวันจริงๆอ่ะคือแบบสุดยอดความช่องวันมาก
อืมเป็นไงบ้าง feedback ออกมาทุก อี พี
อี พี โอ feedback ดีคือ ในเรื่องของบทนะในเรื่องของบทกับเรื่องของแบบพอเรารู้สึกว่าเราเราเป็นนักแสดงพอเรา deliver สิ่งนั้นไม่ได้ตัดองค์ประกอบอื่นๆออกนะเราเอาแค่แบบกับตัวเราอะกับสิ่งที่มันควบคุมได้ผมกับน้องออฟโรดเนี้ยประสบความสำเร็จมากแม้แต่กระทั่งเราได้ดูซีนที่แบบพี่ป๋อกับพี่ตรงเนี่ยก็คือแบบ ดีใจที่อยู่โปรเจกต์เดียว
อย่างอย่างเมื่อคืนได้เห็น react คนดูเป็นไง
ใช่
react react ซีนไหน
react ซีนไหน
ซีนไหน
ก็ อี พี หกไงซีนไหน
เออ
สะใจนะแบบ เรารู้สึกว่าเราทำถึงในทุกๆส่วน ไม่ใช่แค่แบบฉาก เอ็น ซี อย่างเดียวคือถ้าถ้าคิดฉาก เอ็น ซี อย่างเดียวแล้วไม่ทางอื่นเราก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาก็สนใจเรื่องอื่นด้วยด้านการแสดงทุกคนอินไปด้วยทุกคนรู้สึกหน่วงไปด้วย เราเลยรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงเราเราว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยที่เอาแค่นี้เราไม่ต้องวัดอะไรอื่นมันแค่แบบ เฮ้ยน่าสงสารว่ะคือคนมันเริ่มมาพูดแล้วว่าสงสารทันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเออมัน ก็ดีใจใจฟูครับ
ในหก อี พี ที่ดูมาอู๋ชอบตอนไหนที่เรารักมากที่สุด ซีนไหน
จริงๆเริ่มชอบ turning point ของ อี พี หกเพราะว่าทันจะเริ่มมี conflict แล้วตอนแรกทันจะมาแบบลอยๆลอยๆนิดนึงแบบเอ้ยมันยังไม่หนักแน่นมากเรื่องของแบบแต่อันนี้เขาเริ่มแบบว่าเริ่มมีเรื่องความรักเริ่มเรื่องของ
เริ่มจะมีหลักแหล่งแล้ว
ความรักกับความถูกต้องความถูกต้องมันเริ่มเข้ามาเกี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นมิติและวิธีคิดแบบทันแล้วรอบนี้มันไม่ได้แค่แบบว่ามีแต่ความถูกต้องมันมีความรักเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นมันเกิดความคิดที่มันมีกระบวนการคิดแบบมนุษย์มากขึ้นเลยผมรู้สึกว่าตั้งแต่ อี พี หกเป็นต้นไปน่าสนใจครับ
แต่ว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อย
ครึ่งทางแล้ว
ๆเรียกเป็น
เขาบอกว่า อี พี หกแฟนคลับทุกคนพูดกันหมดเลยว่าแบบมัน มันทำลายหัวใจมากมันทำเพราะมันสนุกมากแต่ว่า อี พี เจ็ดผมบอกได้เลยว่าเจ็ด แปดมันกว่านี้เยอะ
แสดงว่าเตรียม เตรียมหมอไม่ต้องเตรียมแล้วเตรียมทิชชู่อย่างเดียวเพราะมันจะดิ่งแล้ว
เจ็ดแปด
ผมตอบไม่ได้ คุณเตรียมมือคุณไว้เลย
ทำไมเตรียม
ไม่รู้จะจิกจะโกรธจะเศร้าจะมีความสุขมันมาหมดมันมาหมด
ทุบ
จะลงที่ใครหมายถึงว่า ในอีกสี่ อี พี ที่เหลือหมายถึงว่าใครจะต้องเป็นผู้
ตอบยาก
แต่ละ
ตัวละครทุกคนมีมีความสำคัญหนักมากแบบพี่ป๋อเองทุกคนคือมันกลายเป็นแบบว่าดูแล้วมันแบบ
อ่า
มันอ่ะ
คุยกับน้องแล้วเป็นไงบ้างความประสบความสำเร็จเพราะว่ามันติดเลย
ก็ happy ออฟโรดออฟโรดมีความสุขมากนี่คือเขาอะเขาเขาเครียดมาเยอะอยู่กับผมเขาเครียดมาแบบ ด้วยความที่อยู่กับเราทำงานด้านการร้องการเต้นเนาะเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะวัดความประสบความสำเร็จจากอะไรบ้างเพราะว่าเขาเองก็ก็พัฒนาตัวอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งแบบในด้านการแสดงมันเป็นสิ่งที่เขามี passion แล้วเขาไปเรียนเขาไปทำอะไรมาเรารู้สึกว่าในมุมที่เราอยู่ข้างเขามาตลอดเราได้เห็นความพยายามนะกับกับโปรเจกต์นี้มันตอบได้จริงว่าออฟโรดเป็นการแสดงก้าวกระโดดมากในฐานะแบบคนที่แบบเพิ่งมาแสดงได้แบบสามปีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นเขาในแสดงในบทบาทที่เขามันทั้งหนักหน่วงมีหลายมิติแล้วเขาก็ตั้งใจทุ่มเทกับมันมากก็ดีใจที่แบบได้เห็นแบบว่าคนนอกด้อมหรือว่าคนในด้อมเองก็ตามคนอื่นหรือแม้แต่คนในตึกที่ชื่นชมออฟโรดว่าออฟโรดมี potential ที่จะแสดงได้ เราเองที่อยู่ข้างๆมัน เราอยู่กับคนคนนึงที่เขาเขา curious ตลอดว่าเขาเหมาะกับวงการนี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่ ออฟโรดเขาจะมั่นใจอะไรขึ้นแล้วก็จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยปกติเขามีความสุขที่อยู่กับเรา
เอ้ย
ไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
มันมันยังไงอยู่ๆจบตรงนี้ได้ไง
มาแชร์กันได้ตรงนี้ก็เลยแบบให้ให้เขาแบบให้เขาได้ relax ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็คือ เพราะว่าสิ่งความสุขที่อยู่กับเราเพราะเรา spoil เขาเขาอยากได้อะไรเราก็ต้องแบบว่าเอารถคนแรกสั่งให้กินอะไร
ไม่หรอกผมอ่ะจริงๆไม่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 เป็นแบบนั้นหรอกผม
โอ้เหรอ
ในชีวิตผมแค่อยากอยากให้อยากให้เขาได้ได้รู้สึกว่าคุณคุณค่ามันสำคัญที่สุดอะเราการที่เราได้ให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวเองวันหนึ่งที่พยายามแล้วสุดท้ายความพยายามนั้นมันออกดอกออกผลนะพี่มัน มันมันเขามีคุณค่าเราก็มีความสุขนะมันไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วมันถ้าเรามัวแต่ปลอบมัวแต่อะไรไม่รู้แสดงว่าเราไม่เชื่อว่าเขาทำได้แต่ผมมันเป็นคนที่เชื่อเขามาตลอดตั้งแต่แรกตั้งแต่รายการ on อี พี แรกตั้งแต่ Last Icon เขามีแต่คนบอกว่าเฮ้ยร้องเต้นไม่ได้รดน้ำต้นไม้หรอเสียเวลาเปล่าสุดท้ายออฟโรดมายืนข้างๆผมร้องเต้นกับผม ผมยังผมยังเคยพูดเลยนะมันมีมันมีคนพูดกับผมว่าเฮ้ยมึงปลูกต้นไม้ ทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็พูดไปว่าแล้วมึงมายืนข้างๆได้แบบออฟโรดไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่าก็คืออยากให้เขาภูมิใจว่าเขามาถึงจุดนี้ได้
แบบยาก ใช่เขาเก่งมากเขาเก่งมากมันไม่ง่าย
อ่ะแล้วเราเรายังรู้ไหมว่าเขายังภูมิใจนะวันนี้อย่างที่อยู่พูดว่าปีนี้เป็นปีของเขา เขาได้ซึมซับตรงนั้นเลยอย่างว่า
ผมว่าเขาซึมซับแล้วตอนนี้เขากำลังดื่มด่ำอย่างมีความสุขเลยผมว่ามันก็ เรื่องเรื่องผลงานอะเนาะมันคงทำให้เขามีแรงในการกำลังใจในการถ่ายงานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองไปเรื่อยๆเขามีหลายๆหลายหลายอย่างที่ปลดล็อกในปีนี้
แล้วในภาพของหนูอะ ก่อนหน้านี้เราแสดงเรื่องแรกเรากังวลพอเรามาแสดงมาได้หลายเรื่องแล้วนะวันนี้มันโอเคอย่าง
อุ้ยแต่จริงก็ถามในมาตรฐานตัวเองนะผมว่ามันมันยังมีมุมให้พัฒนาอีกเยอะเพราะว่าผมมาก็ค่อนข้างใหม่สำหรับเรื่องนี้ก็ใหม่อย่างเรื่องที่แล้วเนี่ย ต้องขอบคุณพี่หวอวรวิทย์ที่แบบว่าทำให้เราแบบได้ได้ ได้มา ได้แสดงบทบาทแบบนั้นได้จริงๆผมก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้หรอกถ้าไม่มีบังเหียนมาคอยคุมอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้เองเหมือนกันผมว่าผมว่าสิ่งที่ผมได้ก็คือประสบการณ์นะผมได้เห็นพี่ป๋อได้เห็นพี่ตรงๆเนาะเวลาเขาเข้าซีนมันเหมือนแบบเวลา perform อ่ะอุ้ย on stage ขนาดนี้เลยเหรอวะ คือเราเรารู้แล้วแหละอย่างเช่นเราเคยเต้นแล้วรู้สึกอย่างนี้แต่ว่า on stage มันต้องไปอย่างนี้เลยนะมันกลายเป็นแบบว่าอุ้ยถ้ามีเรื่องหน้าเข้ามามันเราเราได้เห็นตัวอย่างที่ดีแล้วอะ
ด้วยด้วยแนวและ character ด้วยแบบมันเลยทำให้เราแบบเฮ้ยมันต้องพัฒนาตัวเองมันอยากเรียนรู้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆมันเดี๋ยวมันจะได้ได้ดูบทบาทแตกต่างออกไปด้วยแหละคือผมเองก็ได้เห็นเขาแสดงในบทบาทที่มันเข้มข้นเนาะเราก็รู้สึกว่าอู้ดีใจที่อยู่ช่องวันนะเดี๋ยวหวังว่าสักสักวันคงได้แบบได้ได้ทำอะไรแบบนั้นบ้าง
คู่เราคุณก็จิกหมอนแล้วคนก็จิกหมอนคู่กันกัน ว่ามันจะเป็นการสอดไส้หรือเปล่าว่าให้ลุ้นด้วยหรือว่ายังไง
อ่ะคนต้องคิดอีกเหรอครับ
เอ้าเหรอถ้าไปฟ้องมาไหร่ช็อตแล้วนะ
ผม โอ้ผมฟินของผมอยู่อย่างมีความสุข
อ่ะเป็นยังไงบ้างตอนดูเขาภาพเพราะว่าตรงๆเขาชอบที่จะเล่นหนังแล้วก็คู่เขาก็แบบอืม
วนอยู่กี่รอบ ไม่ได้คู่เขา
นี่แต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดู reaction อี พี หกผมพูดสิ่งหนึ่งกับพี่ตรงๆว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก
เออ
อ่า
เออ
ผมบอกว่าพี่เราทำงานสมมติว่า ผมบอกกับเขาว่า เฮ้ยการเป็นนักแสดงมันสนุกมากเลยนะ เพราะว่าเราได้เป็นตัวละคร แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่ตรงได้รับรู้มัน มันมัน break limit ตัวเองอะหมายถึงว่าณวันหนึ่งที่ตัวละครเรามันรักอะไรสักคนหนึ่งอะมันกลายเป็นว่าเราได้รู้สึกแบบนั้นไปด้วยอย่างเช่นเฮ้ยในชีวิตเนี้ยเราไม่มีพ่ออะแต่เราไปเล่นตัวละครที่เรารักพ่อมากอะมันทำให้เรา success ตรงนั้นเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ตรงหรือเปล่าที่ที่มันอาจจะลองได้ได้ รู้สึกอะไรใหม่ๆซึ่งผมก็ชอบสังเกตเขาแล้วมันเป็นอะไรใหม่ๆดีอะลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่
ไม่ใช่แหละ
ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมก็เลยแบบบอกเขาไปคุยว่าแบบเออพี่มันมันสนุกเหมือนกันนะเพราะในชีวิตจริงพี่ไม่มีโอกาสหรอกที่จะได้แบบใกล้ชิดหรือว่ารู้สึกอะไรแบบนี้
เออ
อ่า
ซึ่งพอพี่รู้สึกแล้วผมก็ชอบถามเขาว่าเป็นยังไงเขินหรือเปล่า
ไม่งั้นพี่ถามในฐานะคนดูที่สามารถพายเรือนี้ได้ไหม
โอ้โหติดมอเตอร์
อู้ทำไม
ผมเนี่ยจุดผมผมมี
อ่ะพูดมาพูดเสียงในหัวมาโอ้พูดมาเสียงในหัวพี่อยาก
ฮะ ผมมาชอบถ่ายคลิปเขาเล่น
ยังไงมันเป็นยังไงเดี๋ยวลอง
แต่ผมไม่กล้าลงจริง
มันยัง
เราจะได้เห็นมาคลิปนั้นเรือจะลงตอนไหน
เออเออมันจะมีโอกาสนะ
พ่อเรือ
ลงตอนที่เรือมันถึงฝั่งแล้วหรือว่า
ไม่ลงขอเก็บแล้วผมดูเดียวผมมีความสุข
ไม่งั้นอธิบายในคลิปโดยที่พี่ไม่ต้องดูคลิปว่ามัน moment มันเป็นยังไง
เอาให้เห็นภาพ
เป็นช่วง break ice breaking
อืม
ของสองคนนั้น
ยังไง
ให้เขาแบบ เฮ้ยลองสนิทกันมากดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่บอกไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไร
อ่า แต่ด้วยความที่เราอยู่เราเป็นคนถ่ายคลิปเราอยากให้สนิทกันใช่ไหม
เราอยากดู ใช้ใช้ใช้ได้ไม่ไม่จริงๆมันมันไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแค่แบบเออพี่น้อง
แต่สิ่งที่เราเล่ามามันดูมีอะไรเหมือนกันนะ
พี่น้องผมว่าพี่น้องแต่ความรู้สึกอะตอนรู้สึกมันรู้สึกจริงแต่ตอนนี้พี่น้อง
เอาเหรอ
ผมสัมภาษณ์มาแล้ว
ว่า
พี่ตรงอ่ะเขาเป็นนักแสดงที่เล่นเข้าถึงบทบาท
อ่า
ถ้าแบบทุกคนได้ดูผมเลยผมเลยแค่ถามว่าแล้วตอนพี่รู้สึกกับเขาพี่รู้สึกยังไง
กับยีนเออรู้สึกยังไงอ่ะแล้วตรงตรงตอบว่า
เออ ไปถามเขาเองเลย
เออ
ผมว่านี้ผมผมอยากฟังเขาตอบไง
อ่ะไม่งั้นคำตอบที่ตรงตอบมาเรา ตัวแทนสาววายเรา
ผมขอผมขออนุญาตไม่ชงนะครับเพราะเขาตอบเอง
ยังไง อ่ะทำสีหน้า คำตอบ
เขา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 อย่างเงี้ยครับ
ทิ้งตัวอีกเหรอทิ้งตัวบนโซฟาตลอดเวลาเหรอ
บนโซฟาก็โซฟานั่งอยู่ข้างกัน
ก็ใช่ไงเออทิ้งตัวบนโซฟาตลอดเวลา
ใช่เขาก็นั่งข้างกันเลยคุณอิน
เออแต่คำตอบรับรอง
ก็ผมมีความสุขอ่ะผมมีความสุขเลย
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่ง feedback
เป็นไง
หลังจากที่แบบโดนโฟกัสไป
นิดนึงนิดนึง วันนี้เริ่มหล่อแล้วสมใจแล้ว
เออครบละ
เอ้าผมไม่ได้ไปทำวันนั้นคือวันนั้นผมกิน
ไม่ใช่พรหมายถึงว่าพรมันสำเร็จ
ยังไม่ได้
ไม่
ยัง
ผมพูดนิดนึงวันนั้นคือผมแพ้กุ้ง
อะไรนะ
แพ้กุ้ง
กู
แพ้อาหารทะเล
เออ
ไม่จริงไม่จริงพูดไปเรื่อย มันก็มันก็มีเวลาของมันผมรู้สึกว่าเออ แต่มันก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เห็นแบบ
อ่า
กี่วันเองนะอาทิตย์กว่าป่ะ
แค่ไม่กี่วันเนี่ย
เพิ่งไม่กี่วันเองใช่ครับผมก็แบบให้คนได้เห็นไงอะไรอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คนทักมาผมจะเริ่มเป็นเอเจนซี่บ้างแล้วเขารู้สึกว่าเออเราทำหน้าที่นั้นได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็นอีก
ตอนแรกตอนนั้นสิบวันป่ะ
another job หลังจากเป็นนักแสดงแล้วมีใครอยากจะผมแนะนำได้เลย
แต่วันนั้นแต่วันนั้นที่เราให้สัมภาษณ์แต่คนก็ชมว่าเฉียวดูดูแบบว่า
ต้องบอก ดูลุคใหม่
แต่ผมเข้าใจคือผมเข้าใจคนนะเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะเขาไม่ได้ติดตามผมเนาะเขาเห็นหน้าผมแบบโหหล่อจัดอ่ะแต่วันนั้นที่แบบว่าอุ้ย
หวานขึ้นมา
หวานอะไรอย่างนี้เขาก็แบบอุ้ยคือผมเข้าใจได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันผมมานั่งตอบตัวเองได้นะว่าในเมื่อวันนี้ผมมายืนตรงนี้ผมมั่นใจมากเลยนะแบบแต่ก่อนเราจะแบบมุมซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แบบมุมขวาก็ได้มัน มันตอบตัวเองได้ว่าเราทำไปทำไมมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นได้แต่ว่าถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้
ดูดูดูกระแสนะมันมีกระแสแบบเอาไปวิจารณ์กันเยอะในโซเชียลเงี้ยแบบ
พี่จ๊ะ
อย่างที่เอาอย่างที่เอาโพสต์น่ะ
ว่าเอาเอา เออ
อ๋อมัน
ที่เราหลีไป
มันก็มีมันก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถามว่าเราวิตกไหมตอนแรกก็วิตกว่าอุ๊ยมันจะเป็นอย่างนั้นปะวะแต่สุดท้ายมันก็เขาเรียกว่า
เออ
trust the process อ่ะแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรผมว่าทุกคนมันฉีดสิวว่ามันยังบวมเลยพี่ถูกป่ะเออมันกับไอ้แค่นี้มันก็นิดหน่อย
อ่า เออ
เออ
ตอนนี้เข้าที่แล้วเนาะ
อะไรพรเหรอครับ
พรหมายถึงว่าพรสำเร็จฤทธิ์ผล
ผมว่าพรพรประสิทธิโชคแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้
เอ่ อขอพรมาเหรออ๋อใช่ไงกินน้ำ
ผมว่ามัน มันประสิทธิโชคแล้วตอนนี้
เออ
เป็นไงพอพอพอเราดู
หน้าผมเหมือนเดิมเลยครับ
เออพอวันนี้เราได้ดูส่องกระจกแบบหน้าสดของเราเรารู้สึกยังไง
คุณหน้ายัง
ผมมีความสุขมาก ซ้ายขวาไอฮาโลวีนล่าสุดที่ถ่ายไปอะแบบ
เออเออ
ไม่ต้องมานั่งเกรงหน้าซ้ายเลยอะเข้าใจไหมแบบไม่ต้องมานั่งแบบแต่ก่อนต้องแบบ
มุมหล่ออะ
เดี๋ยวนี้คือแบบ
สามร้อยหกสิบได้หมด
ได้เลย
เออ
รอหมด
ใช่แล้วมันจะแล้วมันจะดีกว่านี้ผมเชื่อ
เออ แสดงว่าตอนก่อนที่เราตัดสินใจที่จะทำเราได้รู้เลยว่าต้องมันต้องมีคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่าชอบหน้า
ใช่ผมว่านะผมว่านะจริงๆแล้วมันมันค่อนข้าง individual แล้วก็มัน มันอยู่ที่เราอ่ะสุดท้ายแล้วทำไปเหอะแล้วแต่คนเรามีความสุขเรามั่นใจในตัวเองในทุกๆวันดูแลพัฒนาตัวเองผมว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไงสุดท้ายแล้วถ้าเรารักตัวเองอ่ะเราทำสิ่งเพื่อตัวเองอ่ะ วันนี้เรามีความสุขเราแค่ไม่ต้องไปนั่งคิดถึงเรื่องอื่นๆเลยแล้วเดี๋ยวถ้าคุณมั่นใจอะไรก็จะออกมาดีต่อไปเรื่อยๆ
อืมอย่างพอทำแล้วหน้ามันหลอกเราเราก็ต้องมีความคิดว่าลุงนี้ทำตั้งนานแล้ว
บ้าทำอะไรพี่ ผมไม่
ส่วนวันนี้เราหลอกบทไหน
ไปไปขอพร
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
บทไหน
ใช่
ในในในส่วนของออฟโรดก็ออกมาแบบก็ออกมาป้องเราออกมาแบบเหมือนทวิตเออช่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงบ้างที่แบบน้องแบบออกตัว แทนเราเลยเพราะว่าคนแบบรุมเราเยอะอะ
ไม่เขาเขารับรู้เขาเขารู้อยู่แล้วแหละว่าผมเป็นคนที่จริงจริงๆผมเป็นคน sensitive
อ่า
คน sensitive แต่ว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่รู้ว่าสมมุติว่าเราจะแก้ไขปัญหาไงแต่ว่ามันจะยังรู้สึกอยู่อย่างเช่นผมมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมึง มึงทำข้อสอบผิดว่ะเฮ้ย รู้แล้วว่าต้องแก้ไงแต่ว่าใจมันยังรู้สึกว่าเออไปทำผิดจริงๆเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ
ยังไม่ไป
เขาคงก็คงอยากพูดแหละผมว่า เราก็รู้สึก appreciate นะกับสิ่งที่แบบออฟโรดทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณเขาแล้วก็จริงๆไม่รู้ด้วยว่าน้องจะพิมพ์อย่างนั้นออกไป
ใช่น้องจริงจังกว่าเราอีกน้องจิ้มแบบ
ใช่
คือหนักหลักยิ่งกว่าเราเลยอ่ะ
เขามัน เออ
เข้าใจเขาคงจะแบบเขา sensitive กว่าเรา
ใช่ ใช่เขา sensitive
แล้วพอวันนี้มันหล่อแล้วมีคนมาถามไหมว่าสวดบทไหน
เอ่ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีค่าแรกเข้านิดนึงหลังหลังไมค์ได้
อ่า
เดี๋ยวติดต่อทางบริษัทได้เลยตู่อ้ารับทรัพย์ครับอันนี้จะเป็นตู่อ้ารับบินนะฮะ
เออ
รับพาบินไปบิณฑบาต
เออ
ใช่ครับ
เออธรรมะทำให้เราดูหล่อขึ้น
ธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อย
เออ
ทำน้อยทำมากได้มากเท่ากัน
เออ
อุ๊ยอยากได้สโลแกนขออีกรอบนึงค่ะ
อะไรครับ เราเป็นคนทำเนาะธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อยทำน้อยทำมาก ได้หน้าใหม่
สาธุ
ไม่อันนี้คิดสดเลยป่ะ
คิดสดเมื่อกี้ผมคิดสด
หรอได้นะ
ธรรมะธรรมโม นะทำนะทำหน่อยเออ
ทำนะทำเลย
อ่ะเออพี่ขอเรื่องหนึ่งเหมือนในชื่อว่าให้เข้าไปร่วมกิจกรรมต้อนรับเอ็มเอ่อ Miss Universe
ใช่ของที่ที่
หุย
อะไรอย่างเงี้ย
พระกระแตเลือกเรา
ของพี่กระแต
หุย
วันที่เจ็ดป่ะหรือวันที่เท่าไหร่นะไอคอนอ่ะ
เออที่จิ้มเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้าง
ใช่คือ โหพี่กระแตคือผมอะตอนแรกแบบ ผมมาฟังเพลงพี่กระแตมานานมากๆตั้งแต่ผมเด็กๆอะเปิดใจสาวแต่เคยได้ยินแต่ไม่เคยคิดว่าพี่มันมีครั้งหนึ่งที่ผมแบบ
โอ้โห
Amazing มากตอนที่พี่กระแตไปเป็น mentor ไอ้ไปไปเต้นโชว์ stage พิเศษของรายการช่วง ที่ที่มาครับแล้วก็แบบโหพี่กระแตเขา
เออ
perform โหดมากนะเขาเขาไม่ได้เก่งแค่แบบร้องเพลง business เขาก็เก่งเต้นเขาก็เก่ง เราก็เลยแบบ appreciate มากที่แบบได้เขาเลือกเรา มันบวกกับอ่าเราเราเคยเรียนครูสอนเต้นคนแรกของเราคือที่เท็กซัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เคยทำให้กับพี่กระแตแล้วก็โอ้ เออเขาเก่งจริงๆอ่ะแล้วก็ดีใจมากแล้วคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งงานที่ใหญ่ที่เราจะได้โชว์ศักยภาพเต็มๆก็ขอบคุณพี่กระแตแล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนบอกไปเจอกันเลยที่ไอคอนสยามวันที่เจ็ด
อ่า
นะครับก็มันแน่นอนลุยกัน
มันเหมือนเราเป็นต้องต้องเป็นเจ้าภาพด้วยต้อนรับแบบสาวแบบร้อยสามสิบกว่าประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราจะเตรียมอะไรไปหรือว่าอยากจะ present อะไรไหมเพื่อให้เขาแบบเฮ้ยเนี่ยคือประเทศไทย
ก็จะบอกสาวๆว่าเมืองไทยมันร้อน
ตัวแทน
ก็จะเราร้อนไปให้ดูครับ
อ่าเจอเลย
เจอเลยครับ
วันที่อะไหรนะ
วันที่เจ็ดครับ เจ็ด เอาใหม่ห้า
เอาใหม่
วันที่
ห้าสี่สามสองหนึ่งวันที่หกพฤศจิกายน
ที่ไหนนะ
ไอคอนสยาม
ที่เอาใหม่
ฮะ
สยาม
เออไม่บอกวันผิดเขา
วันที่หกพฤศจิกายนในไอคอนสยาม
เขาแก้วัน
อ่ะเริ่มใหม่อ่ะ
ก็เจอกันที่ไอคอนสยามนะครับวันที่หกพฤศจิกายนก็พวกเราเป็นรอบนี้เป็นเจ้าบ้านแล้วต้อนรับสาวๆที่จะมาทำการประกวดการแข่งขันกันนะครับก็ไปดูกันได้แล้วก็พี่แต่ก็คือเปิดแบบว่าเขาเปิดแบรนด์ของเขาด้วยแล้วผมเชื่อว่าพี่แต่เป็นคนที่เลือกเลือกสิ่งดีๆอยู่แล้ว เลือกผมด้วยก็ได้พี่แต่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะโอเค โอเคค่ะอ่ะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อู๋มองตรงก่อนตรงก่อน